ขั้นตอนการลงทะเบียนรับเงินคืน สำหรับลูกค้าที่มีบัญชี TMGM แล้ว กรุณาทำตามขั้นตอนดังนี้ เริ่มต้น เข้าที่หน้าเว็บไซต์ของ Earnex และล็อกอินเข้าระบบให้เรียบร้อย เข้าสู่หน้าแดชบอร์ด คลิก รับรีเบตทันที จากนั้นเลือกที่โบรกเกอร์ TMGM แล้วกดปุ่มดูข้อมูลเพิ่มเติม คลิกที่ปุ่มมีบัญชี TMGM อยู่แล้ว ที่มุมขวาบน จากนั้นท่านสามารถทำการย้ายพาร์ทเนอร์ได้โดยการส่งคำขอทางอีเมล โดยส่งไปที่ support@tmgm.com และ cc andy.s@tmgm.com เพื่อความรวดเร็วในการดำเนินการ โดยให้ท่านทำการคัดลอกข้อความและกรอกข้อมูลดังนี้ เมื่อได้รับอีเมลยืนยันพาร์ทเนอร์สำเร็จ ไปที่เมนูเอกสาร และกดยอมรับเพื่อเข้าร่วมโปรแกรมรีเบต จากนั้นให้คุณกลับมาที่หน้าเว็บไซต์ Earnex หน้าข้อมูลโบรกเกอร์ TMGM และกรอกข้อมูลเลขบัญชีเทรดของคุณให้เรียบร้อย กดยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไข หลังจากนั้นกดยืนยัน Earnex จะส่งการแจ้งเตือนยืนยันสำเร็จผ่านระบบภายใน 24-48 ชั่วโมง กรณีที่ได้รับอีเมลว่าไม่สามารถทำการย้ายพาร์ทเนอร์ได้ ให้ทำการเปิดบัญชีใหม่ โดยเปลี่ยนอีเมลในการสมัคร